ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขายังมีการนำไม้หวงห้ามออกจากป่ามาแปรรูปขายอย่างเป็นล่ำเป็นสันดูเอาสิครับแปรรูปออกมาเป็นข้าวของเครื่องใช้รูปทรงต่างๆเอาจริงแล้วอ่ะมันก็สวยดีหรอกครับแต่ถ้าจะให้ไปส่งเสริมการตัดไม้ทำลายป่าไม่ดีกว่าครับเพราะครูคิดว่าต้นไม้ถ้าอยู่ในป่าจะให้ประโยชน์ที่ยั่งยืนกว่าครับแต่ถ้าอยากได้ไม้ลวดลายสวยๆมาที่นี่ถูกทางแล้วครับที่นี่บ้านอาจารย์ต๋อมซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนการเพ้นลายไม้นะครับผลงานที่อยู่ด้านหลังนี้เป็นไม้ที่เกิดจากการเพ้นไม่ใช่เป็นไม้จริงนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าวิธีการทำวัสดุให้เกิดเป็นลายไม้แบบนี้เราจะทำอย่างไรวันนี้ครูอยู่กับอาจารย์ต๋อมทั้งวันนะครับและนี่คืออาจารย์ต๋อมนะครับที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการเขียนลายไม้ของเราในวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่อาจารย์ต๋อมได้แนะนำวิธีการเบื้องต้นในการใช้แปรงทาสีแบบต่างๆวิธีการจับแปรงและรวมไปถึงวิธีการเคลื่อนไหวร่างกายและข้อมือและแนะนำเรื่องของสีในเบื้องต้นแล้วก็จะมีการสาธิตอย่างเป็นขั้นตอนและที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องลงมือทำจริงๆครับเฉพาะขั้นการฝึกวิธีการพื้นฐานก็ยืนฝึกกันเป็นชั่วโมงแล้วครับเขียนไปลบไปเขียนไปลบไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยผลงานพอจะไปวัดไปวาได้ไหมล่ะครับหลังจากผ่านผลงานชิ้นนี้แล้วก็เริ่มการฝึกใน step ต่อไปเลยครับในเลเวลที่2เนี่ยอาจารย์ก็ได้เพิ่มเติมเทคนิคต่างๆในการตกแต่งลายไม้ให้สวยสมจริงครับเห็นอย่างเนี้ยก็ว่าเป็นไม้แล้วนะแต่อาจารย์ยังไม่ยอมครับแกบอกว่าไม้เนี่ยมันต้องมีปุ่มมีตาเอาไปเติมปุ่มเติมตาให้อีกนะสวยไปเลยเท่านี้ยังไม่พอนะแกยังให้เทคนิคอื่นๆอีกอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นอีกเทคนิคนึงกำลังจะทำอะไรติดตามกันไปนะครับค่อยๆดูไปและจะนึกไม่ถึงว่ามันเหมือนยิ่งกว่าไม้อีกเลยครับต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่ากันอีกแล้วครับเราได้งานไม้สวยๆเป็นแบบไม้จมน้ำจากเขื่อนเลยครับจะใหญ่จะเล็กแค่ไหนตามสบายเลยครับพอในระดับที่สูงขึ้นต้องทำไม้ใหญ่ขึ้นแล้วครับดูกันว่าจะทำได้ไหมเนี่ยตามดูกันต่อยาวไปยาวไปครับงานที่เห็นเนี่ยครูขึ้นลายไว้เองครับแต่ว่าเสียดายมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อยแล้วครับถึงกับภาพหายไปเลยมาถึงขั้นนี้เลยทั้งอาจารย์และครูก็ช่วยกันบรรเลงต่อเลยครับจนสุดท้ายได้มาอย่างนี้แหละครับส่วนผลงานที่ได้จากการฝึกอบรมวันนี้ครูก็ขนกลับบ้านหมดเลยครับเดี๋ยวครูจะไปทำอะไรต่อติดตามกันไว้นะครับรวมทั้งประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกอบรมการเขียนลายไม้วันนี้ต้องเอาไปต่อยอดแน่นอนครับฝึกอบรมแค่1วันใครละนึกว่าจะได้ขนาดนี้แต่อาจารย์มีเทคนิคที่จะช่วยให้เราทำได้ครับส่วนใครที่สนใจจะไปประลองฝีมือตัวเองดูติดต่อโดยตรงที่อาจารย์ได้เลยครับ search หาคำว่าลายไม้ฟรีแฮนด์เจอแน่นอนครับ